สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามขอบคุณมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคามครับถ้าทุกท่านพร้อมนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับตอนนี้นะครับ
เพราะเขาเสร็จแล้ว เราก็จะเหลือหัวหน้ารำแล้วก็กลับ
ที่เห็นอยู่ครับบนแท่นนะครับชูเจริญดาบรันสารคามนะครับ ขออนุญาตปรับพื้นที่เพื่อการแสดงครับผมเชื่อว่าคนไทยครับหมัดมีไว้ต่อยเท้ามีไว้เตะพวกเรารู้จักแม่ไม้มวยไทยแต่การที่จะสืบสานมวยไทยอัตลักษณ์แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่จะเป็นสินค้าและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยวันนี้ลูกของเราเหล่านี้ทั้ง5สถาบันได้รวบรวมกันแล้วก็รวมไปถึงการสืบสานนะครับสิ่งดีงามเหล่านี้กันนะครับ
พี่น้อง
สักครู่ครับตอนนี้ 1,600 ชีวิตนะครับใช้เวลาซ้อมหลายเดือนครับ ขอบคุณด้วยนะครับท่านธนวัฒน์รุจิยาธนนท์นะครับท่านผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามครับพร้อมกับนะครับวันนี้การออกแบบท่าร่ายรำนะครับโดย้ท่านอาจารย์จิรวัฒน์ศิริเพชรครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาพละศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ
โอ พี่น้องหลังจากมวยเสร็จนะครับก็จะเป็น ขบวนจะเป็นหัวหน้าล่ำครับหัวหน้าขึ้นไปอยู่บนเวที
น้องในสก ต้นคิดครับแชมป์ร่ายรำไหว้ครูมวยไทย
นะครับ เดี๋ยวบอลนเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือครับ
โอ้หัวหน้าบอยบอสบอย
นักมวยทุกคนพร้อมไหมครับ มีเอ็กโคเบาๆพร้อม นั่งลงครับ
เดี๋ยวเอาบรรยากาศทั้งอื่นก่อนครับ
มือบรรทมก้มกราบน้อมรำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพนมพรศรีนาคอรชร ไหว้ขอพรศิษย์มีครูมีอาจารย์ สารคามเมืองงามสมนามว่า เป็นดินแดนตักศิลาแห่งอีสาน มีศาสตร์ศิลป์ทั่วแผ่นดินมายาวนาน บนเล่าขานสารคามเมืองมวยไทย แผ่นดินงามสมบูรณ์สุขสงบ วันนี้ครบ 160 ปีแห่งสมัย ขอต่อเติมฉลองปีกองไทย ด้วยบทเพลงมวยไทยในแผ่นดิน ขอสืบสานศาสตร์ศิลป์คู่เมืองบ้าน ให้ลูกหลานบ้านเฮาเฝ้าทวี ร่วมกันสร้างมวยไทยคู่แผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นมวยไทยสารคาม